สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ พ้อกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานมากะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ กับแกล้มพร้อม มื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ซิมนะครับ เดี๋ยวไปชมนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ซี่โครงหมูย่างครับ ซี่โครงว่าสิอบโอ่งครับพี่น้อง นี่ครับสูตรเพิ่น เพิ่นปั่นมาแล้วล่ะ เป็นสูตรหมักของเพิ่นครับพี่น้อง พวน เบิ่งแต่ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อครัวกับลูกพี่คือเก่าครับพี่น้อง ทั้งสองลูกพี่เลยมามื้อนี้ ลูกพี่สองคนมาซอยกันเฮ็ด ให้ลูกน้องได้กินครับ ลูกพี่ใหญ่ก็กำลังหั่นผักหั่นหญ้าอยู่พี่น้อง เอาไปเบิ่งเมนูข้างในกันเนาะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังไว้แล้วมื้อนี้ อันนี้เพิ่นก็กำลังนึ่งปลากระพงพี่น้อง ฮู้อยู่ครับว่าเมนูอีหยัง ปลากระพงนึ่งมะนาวครับมื้อนี้ นี่เพิ่นเฮ็ดปลากระพงตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ตัวด้าม 2 โลกว่าครับ ไปเบิ่งเมนูที่แม่ครัวเฮ็ดไว้เนาะครับ ว่าสิมีอีหยัง กะหล่ำผัดหมูครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ น่าสิเป็นสามเมนูครับ ที่สิเฮ็ดตอนแลงนี่ อันนี้ก็ผัดกะเพรา อันนี้อิหยังคือเปิดยากแท้ อ๋อ ผัดหมูคือกันครับ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ซี่โครงอบโอ่งพี่น้อง กำลังดังไฟอยู่ ลูกพี่ก็กำลังหมัก โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้
บีบหมดเลย
หลากหลายเมนูครับ เบิ่งของเฮาสิเฮ็ดกินมื้อนี้
ไว้ค่อยทาตอนย่าง
อีกตัวหนึ่งครับปลากระพง อันนี้พุงกับไส้มัน ตัวนี้จะทำอะไรลูกพี่
ต้มยำครับ
ต้มยำเหรอครับ
เดี๋ยวจะแล่ให้ครับ
ต้มยำปลากระพงครับอีกเมนูหนึ่งเป็น3เมนูครับมื้อนี้
มาทางนี้มันถึงจะบีบออกบีบ บีบเต็มถ้วยแล้วทำหกกูจะตีตายเลยนะ ไม่มีด้วยนะ
<laughs> ไอ้หนุ่มผู้ซิงกำลังบีบบักนาวพี่น้อง น่าสิเป็น ปลากระพงนึ่งมะนาวใช่ไหมลูกพี่อีกเมนูหนึ่ง
นึ่งมะนาวกับต้มยำเลย สองอย่างเลย
สองอย่างสามอย่างครับ เนี่ยพี่น้อง ซี่โครงหมักอบโอ่งครับบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง หลังเลิกงานมาเฮาก็สิมีหยังมากินกันนิดๆน้อยๆบ่ถือว่าหลายครับบ่ได้กินเลี้ยงอีหยัง อยากกินก็ซื้อมาเฮ็ดสู่กันกินซื่อๆนี่ละครับพี่น้อง ตั้งหม้อสิต้มยำปลากระพงครับพี่น้องบาทนี้ อีกเมนูหนึ่ง เมนูที่สองครับ ตั้งน้ำสิต้มปลากระพงครับพี่น้อง เครื่องต้มยำเฮาพี่น้อง กำลังหั่น
บอลเนอร์
ลูกพี่คือเก่าครับ มือปรุงมือเฮ็ด
ล้างพริก ล้างพริกแล้วก็เด็ดขั้วออกที
นี่ครับคนถ่ากิน นั่งสับลาบพุ่นผู้ลงคนยืนอยู่ถ่ายอีแตนพุ่นครับ อยากก็เข้ามา อยากก็เข้ามาตัว อยากกินก็เข้ามาเลยนี่ครับคนถ่ากินถ่าซีมเฮา ผู้ใดนั่งข้างล่างอ่ะ เฮ้ยน้องขอนแก่น ผู้ใดนั่งข้างล่าง ผู้สาวโอ้มีผู้สาวเลยติ หั่นต้นหอมผักชีก่อนพี่น้องผักชีใบเลื่อย เตรียมไว้ ยามปรุงมันจังสิบ่ยาก เครื่องต้มยำเฮาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
นี่ครับ
อืม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดครับพี่น้อง
ทำอะไรไม่เป็นก็ YouTube เลย
อันนี้สำหรับ เป็นเครื่องหอมใส่ ปลากระพงหนึ่งบักนาวครับพี่น้อง นี่ครับปลากระพงเฮาสิไปต้มยำเดี๋ยวนี้เครื่องต้มยำกับปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้ลงมือไปต้มกันครับ ซี่โครงอบโอ่ง ลงแล้วครับพี่น้องบาดนี้ ลงไว้ว่างหันแล้วครับกินหอมห่วยๆเลยพี่น้อง
ผม2 เดือน2 เดือน
ปลากระพงหนึ่งมะนาวครับพี่น้องราดน้ำจิ้มลงแล้วครับ ฝีมือลูกพี่คือเก่า
รวบรัดนะครับ
ต้นหอมผักชีโรยลงไปครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็บักนาวเป็นแว่นเป็นแว่นลงเพื่อความสวยงามครับพี่น้อง ปลากระพงนึ่งมะนาวแซ่บๆนำกันเด้อครับ นี่ครับเบิ่งหน้าผู้เฮ็ด เหงื่อแตกสะๆอยู่ลูกพี่คอยก็ได้
เหรอ
ลงบักนาวเป็นแว่น
ไม่เป็นไร
ทำไมแดงๆมันไม่ได้
เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวพอกลางคืนหมดผมก็ค่อยมาซัดตอนกลางคืน
ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่พี่
นะ จ้องกันอยู่นี่
ไปหาเหล็กเกาะเกี่ยวไว้ข้างๆโอ่ง
วางให้เพื่อความสวยงามครับพี่น้อง
ตอนแรกก็นั่นแหละคิดไม่ทันว่าจะหาเหล็กก็ไม่ทันแล้ว ไม่งั้นทำหมดแน่
ได้ลงมือปุ๊บก็คุยคือเก่า จากบักนาวนี่จักหล่นไปอยู่ทางใด
ทำแล้วทำมันเสร็จสิ
เรียบร้อยครับพี่น้องปลากระพงหนึ่งบักนาวเฮาครับ เหลืออีก2ตอนครับพี่น้องซี่โครง ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ชุดนี้หมดอีก2 ชั่วโมงก็มาชุดใหม่
ต่อไปก็สิเป็นต้มยำปลากระพงครับพี่น้อง อาหารหลายปานนี้บ่ต้องถามว่าครับ ว่า มีแนวแก่บ่บ่ครับบ่เหลือ บ่มีหน่อยครับ จกตากันแท้มื้อนี้ บัดนี้มาช่วงต้มยำครับพี่น้อง สิลงเครื่องแล้วครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปเลยครับพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปก่อนนะครับ อันนี้ปรุงน้ำไปแล้วเด้พี่น้อง ให้หลวงพี่ซีมเบิ่งก่อน ขาดอะไรลูกพี่
ยังไม่ได้ใส่ผงนัว
ใส่ผงนัวลงไป หน่อยหนึ่งครับ ผงชูรสบ่ต้องตวงครับซิดใส่โลด ถ้าน้ำเดือดคักกว่านี้ก่อนพี่น้อง จังค่อยลง ปลาลงไปครับ ลงปลาครับพี่น้องนี่ครับปลากระพงของเรา โอ้ย เนี่ย ต้มยำปลากระพงครับเป็นเมนูสุดท้ายของเฮามื้อนี้เดี๋ยวก็สิได้นั่งกินกันแล้ว ผู้เฮ็ดนี่ครับเฮ็ดสุย่างครับหนึ่งมักนาว ต้มยำปลากระพง ลงต้นหอมผักชีจักน้อยครับพี่น้องเพื่อความหอม และสิไปตักใส่ถ้วยฮ้อนอีกเทื่อนึงครับ เป็นไงบ้างลูกพี่รสชาติ
แล้วครับ อ๋อปิดไฟ ปรุงในหม้อปรุงมะนาวปรุง
เรียบร้อยครับพี่น้อง เปิดซี่โครงอบโอ่งก่อนพี่น้องว่าเป็นจังใดแน่ เฮ้ยเบิ่งพี่น้องนี่ เป็นตาแสบบ่บาดนี่ สุดยอดครับ โอ้ยกลิ่นหอมห่วยๆเลยครับมามาครับแสบๆน้ำกันครับพี่น้อง มามาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ ซี่โครงหมูอบแล้วครับที่ยังบ่ทันได้สุกครับพี่น้อง มาครับ ต้มยำปลากระพง ปลากระพงหนึ่งบักนาวครับพี่น้อง
แก้ว
มาครับแซ่บๆน้ำกันครับมามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ ลงมือเลยได้ครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม